สวัสดีค่ะ วันนี้ APK Tamnan มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับจอมขมังเวทที่แกร่งกล้าที่สุดมีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่ต่อให้เก่งสักเพียงใด ก็ย่อมต้องพ่ายแก่พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ อะไรที่ทำให้จอมขมังเวทคนนี้พ่ายแพ้ให้แก่มัน เรามารับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีตำนานเล่าขานถึงจอมขมังเวทผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่หาตัวจับได้ยาก ชื่อของเขาคือภควัตซึ่งตั้งแต่เด็กเขามีพลังอำนาจที่ไม่ธรรมดา สามารถใช้มนต์ดำและเรียกวิญญาณได้ คนในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัวและเกรงขาม แต่ก็ยังมีคนเคารพนับถือเขาเพราะความเก่งกาจในการรักษาและช่วยเหลือผู้คน แต่พลังอำนาจของภควัตนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าเขาจะควบคุมได้ เมื่อเวลาผ่านไป พลังนั้นเริ่มมีอิทธิพลที่ไม่ดีต่อจิตใจของเขา ภควัตเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ กินของดิบๆ และไม่ยอมพูดคุยกับใคร ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวในตัวของเขา เขาเริ่มมีการเคลื่อนไหวเหมือนกับสัตว์ป่าและมีเสียงหายใจแรงๆที่น่าขนลุกในยามค่ำคืน วันหนึ่งภควัตได้รับการท้าทายจากวิญญาณร้ายที่เขาเคยปราบไปแล้ว วิญญาณนั้นกลับมาเพื่อแก้แค้น ภควัตใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ แต่วิญญาณร้ายก็สามารถครอบงำจิตใจของเขาได้ ทำให้เขากลายเป็นครึ่งคนครึ่งผี จิตใจของเขาถูกผีสิง และพลังที่เขาเคยควบคุมกลับกลายเป็นภัยต่อตัวเขาเอง ภควัตกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว เขาเดินตามถนนในหมู่บ้านด้วยท่าทางที่หวาดกลัวผู้คน ทุกคืนเขาจะออกล่าเหยื่อเพื่อกินของดิบๆ และทุกครั้งที่มีคนพยายามเข้าใกล้ เขาจะส่งเสียงคำราม และแสดงพลังที่น่ากลัวออกมา ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เขาได้ และชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวในเงามืด วันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางมาจากที่ไกล มาปักกลดอยู่ท้ายหมู่บ้าน พระรูปนี้ชื่อว่าพระอาจารย์ก้อง พระอาจารย์ก้องเป็นที่รู้จักในเรื่องความสามารถในการปราบพูดผี สิ่งชั่วร้าย ชาวบ้านต่างหวังว่าพระอาจารย์ก้องจะสามารถช่วยหมู่บ้านได้ ในคืนแรกที่พระอาจารย์ก้องปักกลด ภควัตก็เริ่มรังควานทันที เขามาปรากฏตัวหน้ากลดของพระอาจารย์ก้อง ส่งเสียงคำรามที่น่ากลัว แต่พระอาจารย์ก้องไม่สะทกสะท้าน ท่านเริ่มสวดคาถาและใช้ด้ายสายสิญจน์ล้อมรอบกลด ท่านยังพรมด้วยน้ำมนต์เพื่อสร้างเกราะป้องกัน ภควัตพยายามบุกเข้ามาหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามข้ามด้ายสายสิญจน์เขาก็จะถูกผลักดันกลับไป เสียงกรีดร้องและคำรามของเขาดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างตื่นตระหนกและออกมาดูเหตุการณ์ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ พระอาจารย์ก้องสวดคาถาตลอดคืน และใช้ของขลังต่างๆที่มี เช่น ตะกรุดและผ้ายันเพื่อปราบภควัตในที่สุดท่านสามารถขับไล่ผีร้ายที่สิงในร่างของภควัตออกไปได้ภควัตล้มลงกับพื้น ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน และเริ่มเปลี่ยนกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขาสามารถพูดคุยกับชาวบ้านได้เหมือนเดิม พระอาจารย์ก้องอธิบายว่าหากปล่อยให้ภควัตอยู่ในสภาพนั้นอีกเพียงไม่นาน เขาจะกลายเป็นเสือสมิงที่มีอำนาจมหาศาล และจะไม่มีใครต่อกรได้ โชคดีที่พระอาจารย์ก้องมาถึงก่อน ภควัตซาบซึ้งใจและขออนุญาตบวชเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ก้อง ภควัตออกเดินธุดงค์ไปกับพระอาจารย์ก้องเพื่อฝึกการควบคุมพลังที่มีตั้งแต่เกิด ไม่ให้เป็นภัยต่อตัวเองและคนอื่น การฝึกฝนนั้นยากลำบากและต้องใช้ความอดทนสูง ภควัตไม่ย่อท้อ เพราะเขารู้ว่าการควบคุมพลังที่มีอยู่จะทำให้เขาเป็นประโยชน์ต่อสังคม และสามารถช่วยเหลือผู้คนได้เหมือนเดิมเรื่องราวของภควัตกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านว่าในยามค่ำคืนที่มืดมิด หากได้ยินเสียงหายใจแรงๆ หรือเสียงคำรามในป่า นั่นอาจเป็นภควัตที่กลับมาหลังจากการฝึกฝนและควบคุมพลังได้สำเร็จ แม้จะไม่อยู่ในร่างมนุษย์ แต่จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการช่วยเหลือคนอื่น ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน เพื่อรอคอยเวลาที่จะได้กลับมาช่วยเหลือชาวบ้านอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เรื่องราวของจอมขมังเวทที่ไม่ใช่มีแค่ด้านดี แต่ยังมีด้านที่ให้โทษกับตนด้วย หากคนคนนั้นไม่สามารถควบคุมอำนาจนั้นยังไง ฝากติดตามช่อง APK Tamnan และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ